วันนี้ชวนพ่อพ่อแม่แม่มาผ่อนคลายความเครียดเติมพลังให้กับชีวิต ต้องมีตัวนี้ติดบ้านเอาไว้ชาชิวๆค่ะ นี่คือเครื่องดื่มชาข้าวหอมผสมใบกัญชาแห้ง
ชาชิวๆช่วยเพิ่มสมาธิให้กับคุณนะคะ และนี่คือการผ่อนคลายในแบบฉบับของคุณแอนจักรพงศ์ค่ะ
ชาชิวๆของเรานะคะ ใช้ส่วนผสมเนี่ยเป็นใบชาข้าวหอมชั้นดี แล้วก็มีใบกัญชาแห้งด้วย ซึ่งจะช่วยเสริมทำให้การนอนหลับพักผ่อนดียิ่งขึ้นค่ะ
และโปรโมชั่นวันนี้คุ้มมาก ๆ ค่ะสำหรับคนที่ซื้อชาชิวๆเครื่องดื่มชาข้าวหอมผสมใบกัญชา หนึ่ง กล่อง วันนี้แถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง กล่อง และคุณยังสามารถเลือกรับ Monster Whey หรือ Angel Whey โปรตีนรสช็อกโกแลตหรือวานิลาได้อีก หนึ่ง กล่อง ทั้งหมดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราส่องคนมินแล้วก็พี่พลอยค่ะ วันนี้เอาเครื่องดื่มดีๆ มาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผู้สูงวัย หลายๆท่านเนี่ยมักจะติดกาแฟ
เออ
อยากจะเปลี่ยนบ้างเพิ่มอรรถรส
ค่ะ
วันนี้เราสองคนเลยอยากจะแนะนำชาค่ะ ชาชิวๆของคุณแอนจักรพงศ์ของเราเนี่ยเป็นใบชาชั้นดีผสมกับใบกัญชาแห้งเลย
โอ้โห แล้วไม่ต้องกังวลนะคะว่าเอ๊ะใส่ใบกัญชาแห้งออกมาถูกกฎหมายหรือเปล่า เพราะใบกัญชาแห้งของเรานะคะ
อ่า
เพาะปลูกได้รับการอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เราร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม
ปลูกในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข และเราปลูกเป็นระบบปิดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำคือเป็นระบบออร์แกนิกหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของสารเคมียาฆ่าแมลงต่างๆอันนี้คือออร์แกนิกตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง
ค่ะ อ๋อ อืม เรียกได้ว่าวันนี้ใครอยากจะลองชาที่เป็นใบกัญชาแห้งแบบถูกกฎหมาย
อืม
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปหาซื้อตามร้านทั่วๆไป หรือว่าตามรถเข็นที่อยู่ข้างถนนนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ทานแบบนี้สบายใจมั่นใจที่สำคัญทานไปแล้วนะ เขาช่วยดูแลสุขภาพด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวใบชาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมระบบการย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี และยังช่วยเสริมในเรื่องของความจำที่สำคัญด้วยความที่เราใส่ใบกัญชาแห้ง จะเหมาะมากๆกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหานอนไม่หลับหลับไม่สนิทรู้สึกร่างกายอ่อนเพลียเหมือนไม่ค่อยได้พักผ่อน
อืม ค่ะ
วันนี้เลยอยากแนะนำชาชิวๆซึ่งในหนึ่งกล่องคุณผู้ชมมีทั้งหมดด้วยกันก็คือสี่กลิ่นเลย
โอ้โหไม่ต้องเลือกเลยค่ะได้ไปทั้งสี่กลิ่นทั้งหอมทั้งสดชื่นไปในคราวเดียวกันทั้งคาโมไมล์กลิ่นชาข้าวหอมกุหลาบแล้วก็ลาเวนเดอร์ทั้งสี่กลิ่นจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปแต่ที่เหมือนกันคือช่วยให้คุณเนี่ยผ่อนคลายหลับสบายหลับง่ายแล้วก็รู้สึกว่าความเครียดที่มีมาระหว่างวันเนี่ยมันหายไป
อ่า อืม ถูกต้อง
ถ้าดื่มตอนกลางวันตอนที่ทำงานพักระหว่างทำงานคุณก็จะรู้สึกว่าเออการทำงานมันไหลลื่นอารมณ์มันแจ่มใสแต่ถ้าเกิดคุณดื่มก่อนนอนคุณจะรู้สึกว่าคุณหลับสบาย
ค่ะ ใช
และนี่คือเคล็ดลับการผ่อนคลายในแบบฉบับของคุณแอนจักรพงศ์นะคะคุณแอนทำงานเยอะมากทั้งวันแล้วระหว่างวันคุณแอนก็เครียดเนาะก็จะต้องจิบชาชิลๆไปด้วย
่ อา
ตอนจะนอนเวลานอนมีนิดเดียว เพราะฉะนั้นต้องนอนยังไงให้มีคุณภาพที่สุด
อ๋อ
คือมันต้องหลับให้ลึกหลับให้สนิทหลับให้สบายนะคะ
ค่ะ
ก็ใช้ชาชิลๆเนี่ยช่วยด้วย แล้วคือคุณแอนก็ทานหลายอย่างที่เป็นของแอนแบรนด์เนอะเฮิร์บคอดี้พลัส ซี บี ดี ก็ทาน แล้วก็เอาชาเนี่ยเป็นตัวช่วยให้รู้สึกว่าผ่อนคลายเวลานอน
ใช่ แล้ววันนี้บอกเลยว่าราคาสบายสุดๆ โปรโมชั่นของเรานี้สำหรับคนที่ชมรายการสดตอนนี้ นี่ขนาดยังไม่ทันพูดโปรโมชั่นสายเริ่มเข้าแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
มิ้นรู้เลยอันนี้แฟนชาชิวๆแน่นอน
อ่า
ในเซ็ตของเราวันนี้คุณจะได้ไปก่อนเลยนะคะ ชาชิวๆสองกล่อง ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมดสี่กลิ่น สี่สิบ ซองนะ สองกล่องแบบนี้ก็ได้ไปแล้วคือ แปดสิบ ซอง แต่ยังไม่พอรีบโทรมาให้ทันพิเศษมากๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจัดโปรโมชั่นนี้ให้ ใครโทรทันรับเพิ่มไปเลยนะคะ เลือกได้จะเอา Monster Whey หรือ Angel ก็ได้ เป็นโปรตีนคุณผู้ชมค่ะสารสกัดจากพืชนะคะ ตัวนี้นะมี สอง รสชาติ ช็อกโกแลตก็ดี วานิลาก็ได้ เลือกไปเลย หนึ่ง กล่องคุณผู้ชม ปกติรวมกันทั้งหมดที่หน้าจอคุณต้องจ่ายจริงคือ ห้าพัน กว่าบาท แต่วันนี้สายเข้าไม่หยุดแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะ ใครโทรทันโทรตอนนี้ก่อนจบรายการจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ที่สำคัญโปรโมชั่นส่งฟรี
อ่าและอย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้ช่วยให้คุณผ่อนคลายและหลับสบาย ใครที่เป็นคนนอนหลับง่ายอยู่แล้ว อันนี้คือคุณแต้มบุญสูงแล้ว อาจจะไม่ต้องพูดถึงการเอาไปทานเพื่อผ่อนคลายได้
<laughs> ใช่
แต่ใครที่ทั้งเครียดและนอนไม่ค่อยเพียงพอเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันส่งผลต่อสุขภาพ
ค่ะ
อย่างตอนวัยรุ่นวัยเรียนนะอดหลับอดนอนไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
จริง
มันก็อาจจะแค่ง่วงเหงาหาวนอน
เออ จ้ะ
แต่โตมาหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วยิ่งเป็นวัยผู้สูงอายุ เวลานอนไม่หลับหรือหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทเนี่ยผลที่ตามมาคือร่างกายภูมิตก
โอ้
เชื้อโรคต่างๆไวรัสต่างๆมันเข้ามาทำร้ายตัวเราได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะรู้สึกเลยว่ามันปวดหัว
ใช่
ปวดหัวไม่พอนะคะ มันจะทำให้อารมณ์คุณอะขุ่นมัวด้วยระหว่างวัน
โอ๊ย มันหงุดหงิดทั้งวันเลยนะ
มันหงุดหงิดคนมันนอนไม่พอ แล้วก็จะอ่อนเพลียไปทั้งวัน แต่มันนอนไม่หลับทำยังไงได้
เออ
ท้ายที่สุดก็จะส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็ทำให้ทุกคนหาทางลัดด้วยการทานยานอนหลับ
อุ๊ยเออใช่
เอ อ
พอไปพึ่งยานอนหลับกับคุณพ่อคุณแม่ ทานเป็นประจำมันไม่ค่อยดี วันไหนไม่ทานมันก็นอนไม่หลับ
ค่ะ
แล้วสารมันตกค้างคุณผู้ชมค่ะ บางคนทานเข้าไปกลายเป็นว่าปวดท้องเพราะว่ากระเพาะมันบางยิ่งผู้สูงอายุผู้สูงวัยอ่ะ
อืม ค่ะ
คุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเขายังบอกเลยว่าเลิกได้เลิกเลี่ยงได้เลี่ยง ยานอนหลับเนี่ยไม่ใช่ว่าใครทั่วๆไปจะใช้ก็ได้ มันไม่ได้เหมาะ
อืม
วันนี้เลยอยากแนะนำทางธรรมชาติ ใช้สารสกัดธรรมชาติ ทานชาชิวๆดื่มชาชิวๆคุณผู้ชม นอกจากนอนหลับพักผ่อนได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว สังเกตได้เลยนะ โดยเฉพาะคนที่ทานระหว่างวัน จะรู้สึกว่ามีสมาธิแล้วความจำมันดีขึ้นด้วย
ใช่
เออ
ค่ะโอ้อันนี้เจอกับตัว คือปกติเนี่ยพลอยเป็นคนนอนง่ายเออเป็นคนนอนง่ายอยู่แล้วหลับที่ไหนหลับเมื่อไหร่ก็ได้หลับลึกด้วยแต่ความเครียดไง
ใช่ไหม อ่า ค่ะ
ความเครียดเป็นสิ่งที่มันห้ามกันไม่ได้เวลาที่เราเครียดมากๆเนาะช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเออช่วงนี้มันงานมันต้องใช้ความคิดเยอะมาก
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
มันต้องใช้ความสร้างสรรค์เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าในขณะเดียวกันอย่างสมมุติเราทำงานหน้าจอเงี้ย
อืม
อารมณ์เราก็ต้องดี
อา
คือเราจะมาเครียดแล้วคิ้วขมวดออกหน้าจอกันไม่ได้ ซึ่งการจะ balance อารมณ์อ่ะ
เออ
หลายท่านโอเคไม่ได้ทำงานหน้าจอแต่เวลาคุณอยู่ในที่ทำงานคุณจะเครียดแล้วหน้ามุ่ยใส่เพื่อนร่วมงานตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ถูกป่ะ
ก็ไม่ได้เออ
มันก็ต้อง balance อารมณ์ให้ดีก็ได้ชาชิลๆนี่แหละค่ะชงเอาไว้ตั้งไว้ที่ออฟฟิศ
อืม ค่ะ
พอระหว่างวันระหว่างทำงานไปด้วยก็เทใส่แก้วจิบไปด้วยเฮ้ยมันดีขึ้น
นั่นไง
อารมณ์มันดีขึ้นแล้วมารู้สึกว่าความกังวลน่ะมันลดลง
อืมเออ
ความกังวลที่ว่าเอ้ยงานจะเสร็จไหมจะทำทันไหมจะทำได้ไหมมันเริ่มผ่อนคลายขึ้นพอมันผ่อนคลายอ่ะมันก็ใจเย็นแล้วก็ทำทุกอย่างแบบใจเย็นมากขึ้นท้ายที่สุดคือเราก็งานเสร็จนั่นแหละแต่ว่าเดิมพอมันมีความกังวลอ่ะเนาะ
อืม อืม อืม
มันก็จะทำงานแบบทุกข์ใจแต่อันนี้เป็นการทำงานแบบมีความสุขสบายใจผ่อนคลายและที่สำคัญเราก็สามารถยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับคนรอบข้างได้ไม่ได้ยิ้มจนกระทั่งแบบไฮแบบเกินไปนะ
<laughs>
อ่ะก็เป็นคนอารมณ์ดีสุขภาพจิตดีแล้วก็ใครๆก็อยากเข้าใกล้เอาอย่างนี้ดีกว่าเอ่
ใช อันนี้เป็นพี่พลอยเนาะ
อ ค่ะ
ของน้องเนี่ยแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักอ่ะฟังให้ดีนะคุณแม่บ้าน
อื ม มันได้ด้วยเหรอ
คุณพ่อบ้าน มิ้นจะบอกอย่างนี้ ปกติมิ้นเป็นคนติดหวานระหว่างวันชานมเออชาไทยหวานร้อยจุกๆนึกออกไหมคือเรากินเพื่อเราอยากให้มันรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าหรือกาแฟก็ต้องน้ำตาลเยอะๆ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
ครีมเทียมเยอะๆ แบบนั้นใช่ไหม ไม่งั้นมันทานแล้วมันไม่ตื่น แต่คราวนี้คุณผู้ชมค่ะ มิ้นลองเปลี่ยนใหม่ เพราะเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยน้ำหนักเราขึ้นว่ะเพราะทานน้ำตาลเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
อืม
เสื้อผ้ามันเริ่มแน่น มิ้นก็เลยลองเปลี่ยนมาทานนี่ชาชิวๆ ก็แม่แอนบอกลองทานอันนี้เธอกินอะไรของเธอเนี่ยเอาชาฉันไปลองดูปรากฏทานชาชิวๆ
เออ ค่ะ
เฮ้ยหนึ่งคือรู้สึกว่ามันชุ่มคอ แล้วงานเราใช้เสียงคุณผู้ชมนึกออกไหมได้อะไรร้อนๆ อยู่ท่ามกลางห้องแอร์เย็นๆ ได้อะไรอุ่นๆ เข้าร่างกายรู้สึกมันชุ่มชื่นคอมากๆ
อืม
มันรู้สึกโล่ง มันรู้สึกสบาย แล้วมันทำให้เราสามารถตัดน้ำตาลได้ แล้วยิ่งทานหลังมื้ออาหารพี่พลอย
ค่ะ
มันรู้สึกเลยค่ะว่าทานอาหารมาแน่นๆ แต่พอทานชาลงไป เฮ้ย มันโล่ง มันสบายท้อง
อ่าอันนี้ถูกต้อง
ใช่แล้วรู้สึกด้วยนะคะว่าถ่ายง่ายขึ้นด้วยเออ
คืออันนี้สุดยอดนะปกติหลายๆคนก็ทานชาอยู่แล้วล่ะหลังทานอาหารน่ะแทนที่คุณจะทานชาทั่วไปนะคุณมาทานชาอันนี้ไหมลองดู
เออ ใช่
ชาของเราที่เป็นใบชาชั้นดีผสมกับใบกัญชาแห้งและมีคุณสมบัตินอกจากจะช่วยเรื่องของการขับถ่ายช่วยให้ผ่อนคลายและช่วยให้คุณหลับสบายมากขึ้นอีกหนึ่งคนที่พอรู้สึกว่าประทับใจมากที่ได้แนะนำให้ทาน
อา
ก็คือคุณลุง
อ้อ
คุณลุงเนี่ยอายุเยอะแล้วก็มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะนอนไม่ค่อยหลับ
ค่ะ อ้อ
ชอบตื่นมากลางคืนตื่นมาเข้าห้องน้ำ
อืม ค่ะ
พอตื่นมาเข้าห้องน้ำนอนต่อไม่ได้แล้วยิ่งสมัยเนี้ยอย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยผู้สูงอายุเขาก็เป็นจับมือถือพอนอนไม่หลับจับมือถือจับมือถือเข้านี่ยาวเลยค่ะ
อา ใช่ อา ตาตื่นทั้งคืนเลย
ยิ่งไปกันใหญ่สุดท้ายก็คุณลุงตัดสินใจพึ่งยานอนหลับมันช่วยนะแต่แรกๆเม็ดเดียวหลังๆเม็ดครึ่งสองเม็ดคือต้องเพิ่มปริมาณเพราะมันเริ่มดื้อยาและที่สำคัญยานอนหลับแพงคุณผู้ชมคะแล้วก็ต้องไปให้คุณหมอเป็นคนสั่งจ่าย
อืม อา อุ๊ย จ่ายให้อืม
การที่คุณไปหาคุณหมอให้คุณหมอจ่ายยานอนหลับให้มันต้องมีค่าแพทย์ค่าพยาบาลค่าบริการนู่นนี่นั่นอีกตามมาด้วยค่าใช้จ่ายสารพัดและที่สำคัญมันก็ไปสะสมในร่างกาย
อ๋อ ใช่
ท้ายที่สุดก็เลยบอกว่าคุณลุงลองเปิดใจชิม
อืม
ชาชิวๆของคุณแอนดูไหมคุณลุงบอกชามันเอาไม่อยู่หรอกพลอยลุงนอนไม่หลับขั้นสุดละ
ค่ะ เออ เออ
คนเขาจะมีความเชื่อแบบนี้ถ้าใครนอนไม่หลับแบบขั้นสุดต้องยานอนหลับ
เออ ใช่
เราก็เลยบอกเอางี้ลุงลองเปิดใจดูไม่ได้ผลก็ไม่ต้องกินก็แค่นั้นเองก็ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายคุณลุงบอกว่าเฮ้ยทำไมมันหลับง่ายอ่ะ
อา อา เออ
แล้วลุงอ่ะลองเองด้วยการที่ค่อยๆลดปริมาณยานอนหลับ
ค่ะ
จากเท่านี้เหลือเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วท้ายที่สุดไม่ต้องทานแล้วสามารถหลับได้แล้วรู้สึกว่าอารมณ์ดีแล้วรู้สึกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายดีขึ้นด้วยเพราะว่า
อ๋อ ใช่
ได้นอนพักผ่อนเพียงพอแบบไม่ต้องพึ่งยา
อ๋อ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ ใครเจอปัญหารู้สึกว่าหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทหลับไม่สบายแนะนำเอาชาชิวๆไปช่วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนกำลังเริ่มสงสัย เอ๊ะ ฉันเข้าข่ายนอนไม่หลับหรือเปล่า
เออฉันเป็นไหมเออ
เออ ฉันเป็นหรือเปล่านะ หรือว่าจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าฉันอายุเยอะขึ้นฉันเลยนอนไม่ค่อยหลับ
หรือว่าอย่างเงี้ยเรียกว่านอนหลับแหละแต่หรือว่าเรียกไม่หลับเอ้ยยังไง
เออเออ มาเช็คกันดีกว่าว่าค่ะว่าสัญญาณเตือนโรคนอนไม่หลับอาการมันจะเป็นยังไงสำรวจตัวเองไปพร้อมกันส่องกระจกก่อนเลยคุณผู้ชมข้อแรก
ค่ะ ค่ะ
ขอบตาเราคล้ำเป็นแพนด้าหรือเปล่าช่วงช่วงกะหลิงหุ้ยหรือเปล่าเชียงใหม่เขาจะมารับตัวเราไปแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมคะขอบตาคล้ำนะคะสองคือรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้าโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่เราเพิ่งจะตื่นนอน
อ่า ค่ะ อ่า
แต่ทำไมตื่นได้แป๊บๆเอ้าง่วงเหงาหาวนอนอีกแล้วนะคะสามอันเนี้ยเริ่มมีอารมณ์หงุดหงิดเหวี่ยงวีนสามีพูดนิดๆหน่อยๆก็ไม่เข้าหูเออนะคุณผู้ชม
ค่ะ เออ อ่า
ข้อสี่ค่ะ รู้สึกง่วงตลอดเวลา แล้วก็อยากจะนอนงีบหลับบ่อยๆ ระหว่างวัน บางคนโชคดีงีบได้ บางคนอยากจะหลับมันก็ยังไม่หลับหลับไม่ได้อีกเหมือนกันคุณผู้ชมห้าอันนี้นะคะ
ค่ะ
หน้าตาเริ่มอิดโรยไม่สดชื่นหน้าหมองคล้ำ บางคนอาจจะโดนทักว่าเป็นอะไรอะงานมันเครียดเหรอหรืออกหักมาทำไมหน้าโทรมโทรม
อืม อืมไม่จริงๆแค่ไม่ได้นอนอืม
ใช่ และข้อสุดท้ายคุณผู้ชมอย่างที่พี่พลอยเคยเป็นคือสมองมันไม่โปร่งมันไม่โล่งมึนๆงงๆขาดสมาธิในการทำงานและจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมง่าย
ใช่ โอ้หนักเลยค่ะ
เออโทรศัพท์อยู่ไหนกุญแจรถอยู่ไหนเอ๊ะ <laughs>
เออ แว่นตาอยู่ไหนเนี่ยใส่อยู่ที่ตาแว่นตาอยู่ไหน
อยู่ไหน
เออชื่ออะไรนะเราอ่ะเออเออหรือแบบเมื่อกี้จะเดินมาเอาอะไรอ่ะเออเชื่อว่าหลายคนเคยมีอาการแบบนี้อย่าไปโทษว่าตัวเองแก่ค่ะไปดูพฤติกรรมการนอนก่อน
อ่าเออ <laughs> เออ เออ เป็น <laughs> เออ
นอนเพียงพอหรือเปล่าถ้านอนไม่เพียงพอวันนี้ให้ชาชิวๆของเราช่วยคุณนะคะแล้วโปรโมชั่นวันนี้ขอย้ำอีกรอบแล้วกัน
ใช่ อืม
คุ้มมากๆสำหรับโปรชาชิวๆวันนี้คุณซื้อหนึ่งกล่องแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งกล่องนะคะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วมันยังไม่พอยังสามารถเลือกรับ Monster Whey หรือว่า Angel Whey โปรตีนจากเราไปได้รสช็อกโกแลตก็ได้วานิลาก็ได้เลือกได้เลยอีกหนึ่งกล่องเก้าเก้าเก้าจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อืม โอ้โฮ
แต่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 สินค้าเรามีจำนวนจำกัดแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นแล้วตอนนี้สายโทรเข้ามาเยอะมากแล้ว
ใช่ ใช่แล้วสายเข้าเรื่อยๆเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับชาชิวๆคุณจะรู้เลยว่าเราไม่เคยจัดโปรนี้ปกติชาชิวๆคือหนึ่งกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องใหญ่แปดสิบซองคุณจ่ายเก้าเก้า เก้าเก้า แต่วันนี้คุณได้ หนึ่ง กล่องใหญ่แถม หนึ่ง กล่องใหญ่แล้วก็มีอีก หนึ่ง กล่องจาก Monster หรือ Angel ไปด้วย
ค่ะ
คือมันดีมากนะ หลายคนมักจะมองข้ามเรื่องโปรตีน แต่มิ้นบอกเลยว่าโปรตีนสำคัญและจำเป็นกับทุกช่วงวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้สูงวัยที่รู้สึกว่าไม่มีแรงนะคะ กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อฟื้นฟูร่างกาย โปรตีนนี่แหละสำคัญมากๆ ขนาดผู้ป่วยพักฟื้นหลายคนออกจากโรงพยาบาลคุณหมอเองก็ยังแนะนำให้ทานโปรตีนเลย
อืม ใช่ จริง ๆ คือบางทีคนป่วยเนี่ยจะให้ทานโปรตีนด้วยการที่ไปเคี้ยวเนื้อสัตว์
ค่ะ
เอ่อไข่อย่างเงี้ย
กินไข่เออ
บางทีเขาก็ยังทานไม่ไหว
อืม
หรือบางคนทานนมแล้วมันผะอืดผะอม
ท้องอืดเออ
อา มันก็มีหลายอาการ แล้วยิ่งถ้าเกิดสูงอายุทานเนื้อสัตว์ก็เคี้ยวไม่ได้อีกนะคะ
ใช
บางค่นก็จะรู้สึกว่าทานได้ไม่กี่คำก็อิ่มแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเอาโปรตีนแบบชงเข้าไปเนี่ย นอกจากทานง่ายแล้วสารอาหารต่างๆ มันได้ครบ แล้วมันดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้เร็ว และที่สำคัญไม่อ้วนค่ะ
โอ้ยชอบตรงนี้แหละ
เอ อ
เพราะโปรตีนของเราคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยว่าพลังงานต่ำไขมันต่ำแต่ให้โปรตีนสูงนะคะ คราวนี้อันนี้คือของแถมนะ บอกก่อนวันนี้คนที่โทรทันในโชว์นี้ ซึ่งตอนนี้สายเข้าเรื่อยๆเดี๋ยวช่วงท้ายรายการจะให้ทีมงานมาเคาน์ดาวน์ให้ว่าเหลือเท่าไหร่จากร้อยเซตที่เราบอกเอาไว้
ค่ะ
ซึ่งเวลาก็เหลือไม่เยอะแล้ว ฉะนั้นตัดสินใจซื้อเลย ย้ำว่าวันนี้คุณจะได้ชาไปด้วยแปดสิบ
อา
ซองเลยนะ ทานได้ยาวมากแล้วก็ได้โปรตีนไปอีกหนึ่งกล่อง
ค่ะ
หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สิบ ซองนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่วันนี้อยากจะให้มาโฟกัสที่ชาก่อนตอนนี้หลายคนที่โทรเข้ามาเป็นแฟนคลับประจำแล้วก็มีลูกค้าใหม่หลายท่าน
ค่ะ
บอกว่าเพื่อนแนะนำมา วันนั้นไปกินที่บ้านเพื่อนเพื่อนชงอันนี้ให้ปรากฏกลิ่นมันหอมเตะจมูกเลยแบบอุ้ยตายฉันต้องมาซื้อบ้างแล้ว
อา ค่ะ เออ แล้วเวลามาซื้อกับเราไม่ต้องเลือกนะคะ อุ๊ย วันนั้นกลิ่นอะไรนะเพราะเราให้ไปเลย
เออเออ <laughs>
สี่ กล่อง สี่สิบ ซอง
ใช่
สี่ กลิ่น สี่ รสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาข้าวหอม คาโมไมล์
โอ้
ลาเวนเดอร์ หรือว่ากุหลาบ ซึ่งแต่ละกลิ่นเนี่ยก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไป
ใช
แล้วก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป
่
แต่ที่สำคัญคือช่วยให้คุณผ่อนคลายหลับสบายได้อย่างเต็มที่แน่นอนอะ
ค่ะ
อย่างตัวชาข้าวหอม
ใช่ ค่ะ
ชาข้าวหอมเนี่ยบอกเลยนะ หอมจริงๆ คืออันเนี้ยได้ใบชาจากดอยแม่สลอง
เอออันนี้หอม ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งซึ่งเขาเก็บดีมากนะคุณผู้ชมใบชาเราใช้มือเก็บคัดมือต่อมือใบต่อใบไม่ได้ใช้เครื่องมาตัดนะคะแล้วก็เลือก่ชาที่ยอดมันได้ได้เวลาของเขาแล้วอ่ะสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุด
ใช่ ใช ใช่
เลยทำให้ชาของเราเวลาทานไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกแบบชุ่มคอเออ
ใช่คือเขาพิถีพิถันตั้งแต่ปลูกอะ
เออ
ปลูกยันเก็บ คือเราก็จะได้ใบชาที่ดี แล้วก็มีกลิ่นหอมรสนุ่มชุ่มคอนะคะ นอกจากจะมีใบชาข้าวหอมชั้นดีอยู่ในส่วนผสมแล้วเนี่ย ก็ยังมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ โอ้ อันนี้ถ้าเกิดใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องของตัวช่วยให้นอนอ่ะ จะรู้เลยว่าคาโมไมล์ช่วยเรื่องการนอนหลับให้หลับลึกมากขึ้น
เออ
แล้วก็ยังมีเลมอนบาล์มค่ะ เพราะว่าทางยุโรปเนี่ยเขามีวิจัยกันมานะว่าเลมอนบาล์มเนี่ยช่วยในการผ่อนคลายและช่วยให้หลับสนิทมากยิ่งขึ้นเออ
ใช่ อันนี้คือเป็นสารสกัดหลักๆที่เราใส่ลงไป
ใช่ค่ะ
ในทุกรสชาติแล้วเราก็จะมีกลิ่นพิเศษตามแบบฉบับของเขาอีกทั้งหมดคือสี่
ในทุกรสชาติ อืม
กลิ่นด้วยกันมิ้นกล้าพูดเลยนะ
ค่ะ
มิ้นเป็นคนหนึ่งที่เคยทานชามา และปกติเวลาเราทานชาคุณผู้ชม เราก็จะเป็นลักษณะชานำเข้าราคาแพงๆใช่ไหม ทานมันก็เออมันก็ดีแต่กลิ่นมันไม่ดีเท่าของคุณแอน อันนี้มินกล้าพูดว่าชาชิวๆกลิ่นหอมมากหอมตะโกน มันรู้สึกทานไปชุ่มคอสบายท้องแล้วมันยังมีกลิ่นหอมๆเหมือนอโรมาเทอราพียิ่งทานระหว่างวัน
ค่ะ
ยิ่งคุณเอาไปชงที่โต๊ะทำงาน คุณขาเพื่อนๆที่ทำงานเนี่ยล้อมกันเต็มโต๊ะนะคะเพราะเขาตามกลิ่นหอมๆมาแล้วเขาอยากจะได้อะไรร้อนๆเพราะเราทำงานในห้องแอร์
อา แล้วคุณสามารถแชร์ได้ไม่ต้องแบบงกค่ะเพราะว่าวันนี้คุณได้ไปในราคาที่ดีมาก
เออใช่
คุณยังจะสามารถผูกสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยการแชร์ชาชิ
เนี่ย <laughs> ชาอืม
ลๆแบบนี้อะของมิ้นเป็นรสอะไร
อันนี้คุณผู้ชมขาสีม่วงมันจะมีสีบอกอยู่ที่ป้ายนะว่าแต่ละอันสีอะไรสีม่วงเนี่ยจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์
บอกอ่า ค่ะ
ทุกคนทราบดีอย่างที่พี่พลอยบอกคนมีปัญหาเรื่องการนอนลาเวนเดอร์เป็นอีกตัวช่วยสำคัญ แล้วในหนึ่งซองนะคุณผู้ชมหนึ่งถุงชานี่นะ
อืม
คุณสามารถเติมน้ำได้ครั้งสองครั้งลงไปในถ้วยถ้วย pot ตัวนี้ได้เลยนะคะ
จริงจริงจริง ค่ะ
ฉะนั้นแบ่งได้แล้วกลิ่นลาเวนเดอร์คือคุณผู้ชม หอมมากเหมือนเวลาเราไปสปา
อืม อโรมาเนาะกลิ่นลาเวนเดอร์อะ
ใช่ เราไปสปาใช่แล้วเวลาเรานวดเสร็จอะไรเสร็จเขาจะเสิร์ฟชาดีๆชาแพงๆเนี่ยแหละคุณผู้ชมชาเหมือนในโรงแรมระดับห้าดาวหกดาวเลยกลิ่นหอมดีมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่า วันนี้คุณมาเป็นเจ้าของในราคาที่พิเศษมากๆ
ใช
และอย่างที่มินบอกคือมันคุ้มมากในหนึ่งซองอ่ะชงซ้ำได้
่
สองถึงสามรอบ
ใช
มันจะยังไม่จืดนะ
่
แต่มันก็จะยังไม่ได้แบบเอ่อเข้มข้นเหมือนกับรอบแรกก็จริง แต่ว่ารสชาติและกลิ่นเนี่ยมันจะยังชัดอยู่อ่า
อืม ใช่แล้วเวลาคุณดื่มเข้าไปเนี่ยนะมันจะรู้สึกกลิ่นมันอบอวนมันละมุนมันืนุ่มแล้วมันทานแล้วมันรู้สึก
อ ม
เออมันสดชื่นมันเหมือนได้พักผ่อนมันได้ผ่อนคลายจากความเครียดคุณผู้ชมค่ะและตัวนี้มิ้นบอกก่อนนะดื่มไปแล้วมันไม่รู้สึกฝาดหรือเฝื่อนลิ้น
ค่ะ ค่ะ
ชาที่ดีต้องมีความเจ้มจนนะคะแล้วละมุนลิ้นมากแล้วมันจะอมหวานปลายๆนิดนึงด้วยเออ
เออ ค่ะ ซึ่งเราไม่มีน้ำตาลนะแต่ว่าเรามีสารสกัดจากธรรมชาติ
ไม่ได้มีน้ำตาล ถูกต้องทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจากธรรมชาติค่ะถึงบอกว่าใครเป็นสายรักสุขภาพดูแลสุขภาพหรือคุณผู้หญิงอยู่ในช่วงลดน้ำหนักอยากลดหวานอยากทานชาเพื่อเสริมสร้างเขาเรียกว่าอะไรลดการสะสมของไขมันแล้วก็ช่วยเรียกว่าเบิร์นร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นทานชาหลังดื่มอาหารขับถ่ายก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยแถมยังทำให้การนอนหลับพักผ่อนลึกแล้วก็สบายผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นต้องชาชิวๆแก้วนี้เลยค่ะ
ว่าแล้วก็ขอชิมบ้างดีกว่า
หอมของพี่พลอยอะไรอะ
ขอชิมด้วยรสโปรดนี่รสโปรดเลยกลิ่นโปรดของพี่คือสีส้มค่ะนี่
ชาเขาหอมใช่ไหม
ชาข้าวหอมหอมสม้ชื่อ
โอ อืม
หอมแบบเหมือนชาญี่ปุ่นคุณผู้ชมค่ะ
อืม
นี่
จริงอันนั้นหอมอันนั้นหอม
หอมมากคือมันหอมแบบ หอมละมุนหอมแล้วอยากจะไปใส่ชุดยูกะตะแบบว่านั่งแบบอยู่ตรงเสื่อแล้วก็
ออนเซ็นเออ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 เฮ้ยจริง
ทาชาชาแล้วก็จะเออ feel มันได้ feel มันได้
จริงจริงจริงตัวนี้หอมมากแล้วปกติแล้วคุณผู้ชมชาข้าวหอมมีขายทั่วไปนะมีแต่ไม่ได้เยอะแล้วกลิ่นเขาไม่ได้แน่นขนาดเนี้ยเออ
แล้วปกติอ่ะ พี่เป็นคนไม่ชอบกินชาแบบนี้ชาร้อน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเวลาเจอเราจะเจอชาที่มันเข้มจนขม
เออเออเฟื่อนเฟื่อน
เออแล้วมันก็แล้วก็มันก็มันมีแต่กลิ่นชา
เออ
แต่อันเนี้ยคือมันกลิ่นชาข้าวหอมคุณผู้ชมอย่างของมิ้นก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ใช่ไหมของพลอยจะเป็นกลิ่นชาข้าวหอมที่มันละมุนละมุนน่ารักน่ารัก
ลาเวนเดอ ร์
feel เหมือนเวลาเราไปสั่งซื้อพวกชานมข้าวหอมถ้าใครเคยทานเนาะกลิ่นมันจะหอมหอมแบบนั้นนะคะ
อ่า ใช่
แล้วอันเนี้ยรสชาติชาไม่ขมจนเกินไป
อ่า
ที่สำคัญมันละมุนลิ้นอ่ะมันแบบ
ใช่ แล้วอันนี้ดียังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
อืม
ไม่มีน้ำตาลค่ะ <laughs> ยังไงก็ไม่อ้วนแม่เออ
อืม แต่ว่าเป็นคนติดหวาน
เออ ทานได้ไหม
แต่มันไม่หวานมันไม่มันไม่หวานและมันไม่ขมจนกระทั่งทานไม่ได้อืม
ขมเออ ใช่คือทานแล้วมันจะรู้สึก light ๆอ่ะ มันจะรู้สึกสบายโล่งสบายท้อง
จริง
ฉะนั้นวันนี้ใครเจอปัญหาในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่ดีนะคะ แนะนำตัวนี้เพราะอย่าลืมว่าของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นใบชาข้าวหอมผสมใบกัญชาแห้งที่ถูกกฎหมาย
อ่า
แล้วใส่ลงไปในปริมาณที่เรียกว่าพอเหมาะพอดีไม่เกินเกณฑ์ค่ากฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะคุณผู้ชมฉะนั้นใครอยากลองใบชาที่มาจากกัญชาแห้งด้วย
ค่ะ แน่นอน
นี่คือโอกาสดีและโปรวันนี้คือดีมาก
โปรดีมากค่ะซื้อชาชิวๆหนึ่งกล่องวันนี้แถมไปเลยอีกหนึ่งกล่องเท่ากับคุณได้ไปแปดสิบซอง
หูย
แปดกล่องเล็กแปดสิบซองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วยังได้แถม Monster Whey หรือ Angel Whey โปรตีนไปอีกหนึ่งกล่องเลือกได้เลยว่าจะเอา Monster หรือจะเอา Angel แล้วก็ยังเลือกได้อีกว่าจะเอารสช็อกโกแลตหรือว่ารสวานิลาแต่บอกเลยนะคะอร่อยทั้งสองรส
อืม ใช
ทั้งหมด่นี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
หูยพี่พลอยนี่น้องเอาเฉพาะราคาชานะแปดสิบซองเอาแค่นี้นะ
อ่า ค่ะ
หารกับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
ตกซองละสิบสองบาท
โอ้โหแล้วคุณได้ชาคุณภาพดีแล้วคุณทานซ้ำได้ประมาณ
<laughs> ถูกมาก
สองถึงสามรอบ
ใช่ โอ้แล้วคิดดูนะเวลาคุณไปคาเฟ่เวลาคุณซื้อเซ็ตชาแล้วมีเบเกอรี่อ่ะ
อ่า
เซ็ตสามสี่ร้อยนะคะแต่วันนี้ของเราแค่ชาซองเดียวซองละสิบสองบาทแล้วคุณจะ
เออ ค่ะ
ท็อปปิ้งด้วยขนมปังครัวซองอะไรก็ได้นะระหว่างวันก็ได้ตอนเช้าก็ได้พ่อพ่อแม่แม่คนไหนทานแต่กาแฟอยากเปลี่ยนมาลองทานชาเสริมอรรถรสเพิ่มอรรถรสลดน้ำตาลลดครีมเทียมลดไขมันทรานส์แนะนำทานชาแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าขับถ่ายก็ดีแถมนอนหลับพักผ่อนสบายมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ดูของแถมกันหน่อยดีไหมเพราะว่าเราบอกแล้วว่าซื้อชาชิวๆวันนี้เรายังแถม
อ่า
Monster Whey หรือ Angel Whey โปร้ตีนให้ด้วยอะ
โอ ค่ะ
ฝั่งของมิ้น
จ้ะ
มิ้นมีอะไรวันนี้
ตัวนี้เป็น Monster คุณผู้ชม Monster Whey เหมาะกับใครเหมาะกับคนออกกำลังกายสายสุขภาพต้องการสร้างกล้ามเนื้อต้องการหุ่นในแบบเออแบบแน่นๆเพราะตัวนี้เป็นใช้เอาแบบนี้ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อโอเคต้องการหุ่นแบบนี้นะไม่ใช่ต้องการเขานะ
อ่า ค่ะ อ่า แบบนี้คะ ต้องการค่ะต้องการหุ่นแบบนี้ ค่ะ ต้องการเขาอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> เราเป็นผู้หญิงเราจะหุ่นแบบนั้นไปทำไม
อ่าคืออย่างนี้คุณผู้ชม Monster Whey เนี่ยจะเป็น Whey Isolate เป็น Isolate Whey ซึ่งจะมีความเข้มข้นมากๆหนึ่งซองเราให้โปรตีนสูงถึง
ค่ะ
ยี่สิบแปด กรัมนะคะ แล้วตัวนี้นอกจากใส่ตัวในเรื่องของ Whey Protein ไปแล้วนะคุณผู้ชม เขายังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่จะช่วยเรียกว่าดูแลสุขภาพร่างกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อ มีโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ฉะนั้นใครที่แพ้นมวัว สามารถทาน Monster Whey ได้
เหมาะมากอืม
ทานแล้วท้องไม่อืดไม่มวนท้องทานแล้วท้องไม่เสียนะคุณผู้ชม แต่เรายังใส่โปรไบโอติกส์ให้ด้วย ช่วยเสริมการขับถ่าย เพราะบางคนทานโปรตีนแล้ว รู้สึกว่าขับถ่ายยาก หรือบางคนทานแล้วท้องเสียตัวนี้ทานแล้วจะไม่เจอปัญหานั้น
ค่ะ
แต่ทำให้ร่างกายแข็งแรง กล้ามเนื้อที่บาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรือทำงาน บางคนยังยกของหนักอยู่
อืม ค่ะ
ทานตัวนี้ไปจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มันฟูขึ้น ซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้กลับมาแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ
ฝั่งผู้หญิงบอกว่าเอาแล้วของผู้หญิงมีไหมฝั่งผู้หญิงมีเหมือนกันค่ะ Angel Whey Protein อันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะทานโปรตีนและดูแลรูปร่างไปด้วยเพราะนี่มีโปรตีนถึงแปดชนิดและเกลือแร่อีกสิบเจ็ดชนิดรวมอยู่ในซองเดียวและในซองนี้เนี่ยคุณจะได้ไปทั้งโปรไบโอติกได้ทั้งคอลลาเจนเปปไทด์ช่วยดูแลผิว
อืม เฮ้ย ว้าว
แล้วเราก็มี hemp seed protein โปรตีนจากเมล็ดกัญชงค่ะอันนี้ฟื้นฟูกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าแล้วก็การบาดเจ็บคือคุณผู้หญิงที่ออกกำลังกายแล้วบางทีกล้ามเนื้ออักเสบก็เช่นเดียวกันก็จะได้ตัวนี้
ค่ะ
hemp seed protein เข้าไปช่วยแล้วเรายังมีข้าวและข้าวโอ๊ตที่ให้โปรตีนถึงยี่สิบกรัมต่อซองเทียบเท่ากับอะไรเทียบเท่ากับไข่ไก่สามฟองหรือเนื้อปลาหนึ่งร้อยกรัมหรืออัลมอนด์หนึ่งร้อยกรัมซึ่งมันบางทีมันเคี้ยวยากหรือบางคนอย่างพี่ไม่ทานปลาอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ อ้อ
เราก็ได้โปรตีนจากตรงนี้เข้าไปทดแทนและที่สำคัญคุณสมบัติของโปรตีนก็คือช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อเล็กๆนะคะเหมือนกับโปรตีนจากสัตว์เลยอันนี้เราเป็นโปรตีนจากพืชนะ
ใช่ แล้ว แล้วตัวนี้มันดีตรงที่อะไรรู้ไหม ใครอยากดูแลรูปร่าง คุณขาทานตัว Angel ได้เลย เพราะว่าอะไร คุณแอนเองก็ทานตัวนี้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่นี่
เวลาไม่ได้ทานข้าวสามารถทดแทนมื้ออาหารได้เลยอืม
ใช่นี่คือสินค้าขายดีมากแล้วอร่อยทั้งวานิลาและช็อกโกแลตวันนี้นำมาให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะคะจัดกันเลยค่ะชาชิวๆหนึ่งกล่องแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งกล่องได้ไปทั้งหมด แปดกล่องแปดสิบซองนะคะแล้วเรายังแถม Monster Whey หรือ Angel Whey Protein ให้คุณผู้ชมเลือกได้ว่าจะรับเป็นแบบไหนและจะรับเป็นช็อกโกแลตหรือวานิลาก็เลือกได้เช่นเดียวกันทั้งหมดนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ใช่แล้วต้องรีบนิดนึงคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วทีมงานบอกว่าสินค้าเหลืออยู่เพียง ยี่สิบเก้า เซตสุดท้า
ว้า
ย ใครได้ไปบอกเลยดีใจด้วยแต่ตอนนี้ใครยังลังเลคิดแล้วคิดอีกซื้อไม่ซื้อดีบอกเลยว่าคุณจะซื้อกับเขาไม่ทันนะคุณผู้ชมค่ะฉะนั้นตอนนี้หยิบโทรศัพท์แล้วโทรด่วนเบอร์โทรด้านล่างหมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีคะ
ว ค่ะ ถูกต้องค่ะ สวัสดี่ค่ะ